สวัสดีค่ะวันนี้พอใจนะคะ จะให้เพื่อนๆนะคะ มาดู ซาลาเปา ไส้ครีมข้าวโพดนะคะ นี่เลยค่ะสีสวยมากเลยนะคะ แต่หัวเขาจะเหมือนดอกไม้หน่อยค่ะ นี่เลยค่ะแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ พอใจมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะหัวกินกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ สีน้ำตาลแต่ก็เป็นแป้งนะคะ แป้งมากเลย เอ๊ะ ก็ข้างในเป็นไส้ นี่ค่ะข้าวโพด นี่ค่ะข้าวโพดนะคะ เดี๋ยว มา แกะตากิน เลยค่ะตา คนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดซับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆข้างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ